วสวยงามโหเราเพิ่มคูณไปอีกโอ้โหสองพันสามเรียบร้อยโหแล้วดอกนี้ไหลยาวๆครับผม โอ้โหสี่พันสอง มาอีกตัวเคโอ้โหรู้เรื่องเลยครับ
วันนี้เราก็จะมาตะลุยซอมบี้มามี่นะครับผมว่าผิด
จัดไปก่อน
ไปกันที่จัดที่ bet ห้าสิบก่อนเบาๆเรามาลุยกันดูดิว่ามันจะแจกหรือเปล่าโอ้โหมา วายอย่างนี้แล้ววายร็อกยาวๆโอ้โหไหลไปยังไง สวยๆหน่อยจัดมาสวยๆหน่อยขอร้อง มาโอ้โห scatter scatter ตกมาเธอขอร้องได้รุ้นได้รุ้น scatter ยังไงมาไหมมาไหมมามาโอ้โหไม่มานะครับผม เกือบมาแต่ไม่มานะ ไปยาวๆโอ้โหกดกระแทกคุณยิ้มมือมันรั่นคิดว่าไม่มีตัวมานะผม ไปกันต่อไปกันต่อรถแล้วนะมาหน่อยเลยลูกพ่อ โอ้โหวายมาเอเต็มเต็มสวยงาม อะไรต่อโอ้โหแมวต่อนะผมยังไงแหวนหน่อยแถวแรกโอ้โห แหวนไม่มาแถวแรกหน่อยมันน่าบันเทิง สวย ก้าวไป ตัวเคหน่อยแถวแรกเคยังไงโอ้โหมาเป็นแมวอยู่แล้วครับผม โอ้โหไงมา ก้าวมาดอกนี้ก่อนเบาๆโอ้โห scatter โมโหเพิ่ม bet แม่งเลยแม่ง bet ร้อยแม่งเลยฟา ไปดิถล่มไปดิ แต่ก็รู้หมูรู้จ่ายยังไงโอ้โห มาหน่อยเถอะ แม่งเกินดีที่หายเลยดูดิเกลือจัดอะ มาหน่อยลูกพ่อขอร้องละ อยากเกลือเลย มาเลยสองหมุนสุดท้ายยังไง โอ้โหมาหน่อยเถอะช่วยชีวิตหน่อยเถอะขอร้องละ โอ้โหมาหน่อยเธอจะหมดแล้วโอ้ยมาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับเกือบไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย โอ้โหไปดิครับยังไง สวยงาม วายมาอย่างนี้รอไปก่อน โอ้โหแล้ววายมาอีกตัวนะครับผม สวยครับยาวๆอ่ะสองทีอ่ะ เนี่ยคูณสี่ ไหลไป โอ้คูณสาม ไปเก็บคูณกันไปก่อนนะครับผมโอ้โหแล้วมาสองตัวยังไงโอ้โหคูณห้านะครับผม วายมาอย่างนี้สวยงามขอให้ตัวเข้าอย่างเดียวตอนเนี้ย เออตัวเข้าอย่างเดียว ตัวมันต้องเข้าอย่างเดียวแมวสวยงามโหเราเพิ่มคูณไปอีกโอ้โหสองพันสามเรียบร้อยโหแล้วดอกนี้ไหลยาวๆครับผม โอ้โหสี่พันสอง มาอีกตัวเคโอ้โหรู้เรื่องนี่ครับ จัดไปก่อนเบาๆนะครับผมรางวัลก้อนโตโหรางวัล super mega ไปเลยครับ มาเหลืออีกสี่หมุนตอนนี้คูณเจ็ด โอ้ยมาเพิ่มคูณไปอีกครับคูณแปด มาอีกสิอีกหนึ่งทีขอละ มาหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเบาๆเกือบไปแล้วเกือบหมดไปแล้วจ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย